อุ้ยตายตายคุณราศีอุ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยแหม กำลังนึกถึงอยู่พอดีเชียวค่ะ อุ้ยหนูโรส มาด้วยเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
อ๋อสวัสดีจ้าสวัสด
สวัสีดีค่ะพี่ลบ
ต้องขอโทษนะคะที่ไม่ได้โทรมาบอกคุณโสภาล่วงหน้า <laughs> พอดีน้องโรสนะคะอยากจะมาเชิญไปร่วมงานเปิดพาวิเลียนอเวนิวด้วยตัวเอง
โครงการของหนูโรสใช่ไหมจ๊ะโอ้ยมานี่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 เลยมานี่เลยลูกนั่ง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  เชิญค่ะเชิญค่ะอ่ะนั่งลูกนั่ง ตารบนั่งก่อนสิลูกนั่งก่อน หนูโรส เล่าเรื่องโครงการนี้ให้พี่เขาฟังหน่อยสิจ๊ะป้ายังไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาเลยล่ะ
พอดีมีที่ดินที่ว่างอยู่หลังคอนโดที่สร้างใหม่ของคุณแม่นะคะ โรสก็เลยลองเสนอทำเป็น Shopping Avenue ดู ก็เสนอเล่นๆ ไม่นึกว่าคุณแม่จะเอาจริง <laughs> นี่กว่าจะสร้างเสร็จจนเปิดตัวได้ก็เล่นเอาโรสลดไปเกือบสิบกิโลเลยค่ะ
แหม นี่สาวๆสมัยเนี้ยเขาเก่งจริงๆเลยเนอะ <laughs> แหมรับรองจ้ะว่าป้ากับพี่รบเนี่ย จะต้องไปร่วมงานของหนูโรสอย่างแน่นอนนะ
คือผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าผมจะว่างหรือเปล่า งั้นผมขอตัวก่อนนะครับพอดีผมทำงานค้างเอาไว้ฮะ
อ๋อ งั้นไปดูนะลูกว่าว่างหรือเปล่า
เข้าใจ ว่าทำไม ต้องรักเธอไม่เข้าใจ เหตุผลฉันก็ไม่มี ก็รู้ว่ามันไม่ดี ที่ไม่อาจควบคุมจิตใจ ตัวเอง
พี่ลบลืมบัตรเชิญของโรสนะคะ ขอโรสอยู่ที่นี่สักสิบนาทีนะคะ ถ้าโรสออกไปตอนเนี้ย รับรองว่าคุณป้ากับคุณแม่ต้องเคี่ยวเข็นให้โรสกลับเข้ามาใหม่แน่ๆ ทนอยู่กับโรสแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคือว่า ผม
พี่ลบไม่ต้องปฏิเสธหรอกค่ะ ดูหน้าพี่ลบโรสก็รู้ละ โรสเองก็ถูกบังคับให้มาเจอพี่ลบไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ได้มีโอกาสเจอกันสักทีจะได้จบๆนะคะ
คุณคิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะ งั้น พี่รบก็ช่วยโอเคกับโรสจะได้ไหม โรสจะได้ไม่ต้องทนที่จะโดนจับคู่กับคนนู้นคนนี้ให้เหนื่อยอีก โรสล้อเล่นนะคะ พี่รบถ่ายรูปสวยจังเลยนะคะ ที่ pavilion ของโรส ก็ มีแกลเลอรี่อยู่ ถ้าพี่รบคิดว่าจะไปแสดงผลงานที่ไหน ต้องนึกถึงที่แกลเลอรี่ของโรสเป็นที่แรกเลยนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ข้อเดียวว่าต้องมีรูปถ่ายของโรสด้วย แล้วเราจะไปถ่ายรูปกันเมื่อไหร่ดีคะ
ผมยังไม่ตกลงอะไรกับคุณเลยนะครับ
แล้วโรสจะโทรมานัดนะคะ บายค่ะ